ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสองร้อยหนึ่ง เมื่อได้ยินนานาโกะต้องการทดลองใหม่อีกครั้ง อาจารย์จิงชิงไม่มีความเห็นใด พยักหน้าเห็นด้วย กล่าวว่า หากผู้มีจิตศรัทธาต้องการเข้าสู่ขอบเขตจิตใต้สำนึกไร้ปรารถนาสำเร็จ จำต้องละทิ้งเจ็ดอารมณ์หกปรารถนาจึงเป็นหนทางปลอดภัยที่สุด นานาโกะเงียบไปครู่หนึ่ง เอ่ยพึมพำ หากต้องละทิ้งเจ็ดอารมณ์หกปรารถนา คนเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด อาจารย์จิงชิงพูดโดยไม่ต้องคิด เพียงตัดเจ็ดอารมณ์หกปรารถนาออกไปเท่านั้น จึงจะสามารถสำเร็จเป็นพุทธะ ช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย นานาโกะส่ายศีรษะ พูดอย่างจริงจัง โปรดอภัยหากพูดตามตรง ใจแสวงหาพุทธะ เป็นเจ็ดอารมณ์หกปรารถนามิใช่หรือ ใจคิดช่วยเหลือสรรพสัตว์ เป็นเจ็ดอารมณ์หกปรารถนามิใช่หรือ ไม่ผิดหากคิดช่วยสรรพชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่พอใจสภาพความเป็นอยู่ของตนเองหากเขามีความยินดีอิ่มเอมใจ ใหญ่ต้องให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือ นานาโกะกล่าวว่า ในใจฉันมีครอบครัวและคนรัก เป็นไปไม่ได้ที่จะละทิ้งพวกเขาออกจากใจ แต่แม้ฉันจะละทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้เบื้องหลังได้เพื่อให้ได้สมหวังที่จะรู้แจ้ง การแสวงหาหนทางรู้แจ้งยังคงเป็นอีกหนึ่งความปรารถนาของฉัน ฉันเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกเพื่อรู้แจ้ง นี่เป็นฉันหลอกลวงตัวเอง หรือหลอกลวงทะเลแห่งจิตสำนึกเห็นชัดเจนว่าฉันปรารถนาสิ่งนี้ ใจมีความปรารถนาปากบอกไร้ปรารถนา นี่ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงหรือ อาจารย์จิงชิงสะดุ้งทำตัวไม่ถูกไปพักใหญ่ อดไม่ได้ที่ต้องถอนหายใจออกมา พูดว่าสิ่งที่ผู้มีจิตศรัทธากล่าวมิใช่ไร้เหตุผล หลังจากพูดเช่นนี้ เขาถามเธอว่า เช่นนั้นครั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาคิดทำอย่างไร นานาโกะส่ายศีรษะ ฉันก็ไม่ทราบเพียงคิดอยากทดลองดูอีกครั้ง ไม่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลว วันนี้ฉันจะไม่รบกวนอาจารย์อีกต่อไป อาจารย์จิงชิงกล่าวว่า ภิกษุผู้ยากไร้มีเวลาเหลือเฟือ ผู้มีจิตศรัทธาไม่ต้องรีบร้อน นานาโกะพยักหน้าขอบคุณ หลับตาลงใช้วิธีวิปัสสนาอีกครั้ง ให้จิตสำนึกของเธอเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึก ครั้งนี้นานาโกะยังคงพยายามเต็มกำลังเพื่อยกระดับจิตสำนึกของตนเองให้สูงขึ้นแต่ความพยายามครั้งก่อนต้องใช้พลังงานไปเป็นจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าครั้งนี้พบความยากลำบากมากกว่าในครั้งก่อนมาก แม้จะพบความยากลำบาก แต่นานาโกะยังพยายามอย่างเต็มที่ ในระหว่างขั้นตอนนี้ ในที่สุดเธอค่อยเข้าใจ ทำไมอาจารย์จิงชิงต้องใช้เวลา แปด ปีกว่าจะบรรลุการรู้แจ้ง การยกระดับจิตสำนึกสู่ที่สูงต้องใช้พลังงานและความแข็งแกร่งทางร่างกายจำนวนมาก เพียงทดลองไปแค่สองครั้งไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะบรรเทาความเหนื่อยล้าทางจิตใจที่สูญเสียไปได้ การรู้แจ้งต้องใช้ความพยายามต่อเนื่องนับพันครั้ง การรู้แจ้งได้ภายในเวลาไม่กี่ปี แต่เมื่อเทียบกับการบ่มเพาะที่ยาวนาน นับเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น นานาโกะพยายามผลักดันจิตสำนึกของเธอให้ถึงขีดสุดที่สภาวะของเธอจะเอื้อมถึงได้ เมื่อรู้ว่าพลังของเธอหมดสิ้น เธอผ่อนคลายลงทันที ปล่อยให้จิตสำนึกของเธอดำดิ่งจากที่สูงอย่างอิสระ ช่วงแห่งการดำดิ่ง ความคิดหลากหลายยังคงโจมตีจิตสำนึกของเธออย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับครั้งก่อน ความคิดทั้งหลายเกี่ยวกับพ่อแม่ คนรักที่เธอคิดถึงไม่ว่ายามหลับหรือตื่น เย่เฉิน ในที่สุดนานาโกะค่อยตระหนักได้ว่า สาเหตุที่ความคิดมากมายถาโถมเข้าหาตัวเธอ เพราะการล่วงหล่นอย่างอิสระนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตนเองกำลังจะตาย ความรู้สึกใกล้ตายนี้ทำให้นึกถึงผู้คนและเรื่องราวมากมาย นานาโกะไม่ได้ทำตามอาจารย์จิงชิงแนะนำ ลืมเลือนทุกสิ่งละทิ้งเจ็ดอารมณ์หกปรารถนา เธอกลับมีความคิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว อาจารย์จิงชิงบอกว่าไม่อาจดำดิ่งสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกโดยตรง แต่ต้องผสมผสานเข้ากับมัน นี้ไม่ใช่หมายความว่าจิตสำนึกและทะเลแห่งจิตสำนึก โดยธรรมชาติสามารถหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้ ข้อแตกต่างคือ บางคนเข้าใจวิธีการ แต่บางคนไม่อาจเข้าใจได้แม้แต่น้อย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ นานาโกะรู้สึกใจสั่นสะท้าน ทะเลแห่งจิตสำนึกอยู่ในกายของฉัน อยู่ในตำหนักม่วงของฉัน ควรทราบว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะละทิ้งเจ็ดอารมณ์หกปรารถนา หากทำเช่นนั้น ย่อมกลายเป็นปมขัดแย้งที่ไม่อาจหาทางออกได้ นี่ไม่ใช่หมายความว่าจิตสำนึกไม่มีโอกาสหลอมรวมเข้าด้วยกันได้หรือ หากเป็นเช่นนี้ ชั่วชีวิตนี้ฉันคงไม่อาจรู้แจ้งได้ บทที่ หกพันสองร้อยสอง ในเวลานี้ จิตสำนึกของอิโตะนานาโกะตกสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกที่เงียบสงบและงดงามอีกครั้ง พลังที่แข็งแกร่งส่งผลกระทบเข้าไปในจิตสำนึกเธอ ดึงเธอเข้าสู่ส่วนลึกของทะเลแห่งจิตสำนึก จิตสำนึกของนานาโกะได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีที่รุนแรงอีกครั้ง จนจิตสำนึกของเธอไม่เหลือกำลังพอที่จะต้านทาน แรงกดดันมหาศาลจากทะเลแห่งจิตสำนึกพัดปกคลุมเธออีกครั้ง พยายามผลักจิตสำนึกของเธอขึ้นสู่พื้นผิวทะเล อิโตะนานาโกะในยามนี้รู้สึกสิ้นหวัง มิใช่ความล้มเหลวสองครั้งนี้ทำให้เธอยอมแพ้ แต่เธอรู้จักตัวเองดี แม้ว่าเธอสามารถปล่อยวางมารดาที่เสียชีวิตไปแล้ว ปล่อยวางบิดาที่สุขภาพแข็งแรงสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ในวัยชรา แต่ไม่อาจปล่อยวางเย่เฉินได้ ชีวิตใหม่ของเธอ เย่เฉินเป็นผู้มอบให้ ในขณะนี้ แม้เธอกำลังถูกผลักขึ้นสู่พื้นผิวทะเลแห่งจิตสำนึก แต่เธอรู้สึกพร้อมที่จะต่อสู้และต่อต้านเป็นครั้งแรก ในจิตสำนึกของเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกโดยไม่รู้ตัว หากฉันไม่อาจบรรลุการรู้แจ้ง ย่อมมีสักวันที่ฉันต้องตายจากไป ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัวแม่ของฉันเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ส่วนพ่อของฉันคงต้องจากไปก่อนตัวฉันเย่เฉินคุงละจะต้องมีสักคนเดินเคียงคู่ร่วมทางไปพร้อมกับเขาเมื่อเป็นเช่นนั้นฉันหวังว่าคนผู้นั้นจะเป็นฉันเมื่อคิดเช่นนี้จิตสำนึกของเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นในขณะที่ดิ้นรนอย่างหนักพยายามดำดิ่งลึกลงไปต้านทานแรงต้านจากทะเลแห่งจิตสำนึกมีเสียงดังในจิตใต้สำนึกของเธอฉันรู้ฉันรู้ว่าเย่เฉินคุงเป็นชายที่แต่งงานแล้วฉันรู้ด้วยว่าการตกหลุมรักชายที่แต่งงานแล้วเป็นเรื่องน่าละอายและไร้ศีลธรรมแต่ฉันก็รักเขาอย่างสุดหัวใจไม่ว่าทำอย่างไรฉันก็ไม่อาจหยุดรักเขาได้ฉันไม่อาจทำลายครอบครัวและการแต่งงานของเย่เฉินคุงแต่ฉันไม่อาจตัดใจยอมแพ้โอกาสสำเร็จการบ่มเพาะเพื่ออยู่ร่วมกับเขาดังเช่นจะให้ฉันละทิ้งเจ็ดอารมณ์หกปรารถนาฉันไม่อาจทำสิ่งที่ขัดแย้งเหล่านี้ได้แต่ว่าความขัดแย้งทั้งหมดนี้ฉันมีหนทางแก้ไขได้หากคุณฉันสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวให้ฉันบรรลุการรู้แจ้งฉันจะได้มีชีวิตยืนยาวเมื่อมีชีวิตยืนยาวฉันสามารถรอได้ตลอดไปไม่ว่าจะแปดปีสิบปีหนึ่งร้อยปีหรือแม้กระทั่งสองร้อยปีฉันก็ไม่สนใจเช่นนี้คุณไม่มีวันผลักฉันออกไปได้ในทันทีอิโตะนานาโกะว่ายเข้าไปในส่วนลึกของท้องทะเลแห่งจิตสำนึกด้วยความสิ้นหวังเพื่อต้านทานแรงผลักดันของทะเลแห่งจิตสำนึกนานาโกะต้องใช้แรงแทบทั้งหมดเพื่อต่อต้านเธอเปรียบเสมือนนักวิ่งมาราธอนที่หมดเรี่ยวแรงในการแข่งขันขาทั้งคู่ของเธออ่อนล้าไร้เรี่ยวแรงไม่อาจแม้แต่จะทรงตัวไว้ได้แต่ในเวลานี้ที่ยังคงก้าวไปข้างหน้าได้เพราะกลไกตามสัญชาตญาณขณะที่เธอต่อต้านอย่างสิ้นหวังเธอรู้สึกว่าจิตสำนึกค่อยๆพร่ามัวหมดแรงต่อต้านเช่นเดียวกับความมืดมนในท้องทะเลที่นักดำน้ำหวาดกลัวที่สุดจิตสำนึกของเธอพร่ามัวมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้จิตสำนึกของเธอหยุดนิ่งในทะเลแห่งจิตสำนึกแรงผลักดันรุนแรงเพื่อให้ขึ้นสู่พื้นผิวของทะเลแห่งจิตสำนึกดูเหมือนจะหายไปในขณะนี้เดิมที่จิตสำนึกของเธอเป็นเหมือนฟองที่ถูกผลักขึ้นสู่ผิวน้ำแต่เวลานี้จิตสำนึกของเธอถูกบีบเค้นอย่างบ้าคลั่งโดยทะเลแห่งจิตสำนึกแรงผลักให้ลอยขึ้นและจมลงมาถึงสมดุลที่ละเอียดอ่อนสติสัมปชัญญะของนานาโกะเกือบจะจางหายไปจนหมดสิ้นแต่ในขณะนี้เธอยังคงพยายามดำดิ่งต่อไปตามสัญชาตญาณความสมดุลอันละเอียดอ่อนดั้งเดิมพังทลายลงทันทีจิตสำนึกของเธอดูเหมือนจะสูญเสียแรงผลักให้ลอยตัวค่อยๆดิ่งลึกลงไปสติสัมปชัญญะทั้งหมดของเธอค่อยๆจางหายไป ทั้งโลกตกอยู่ในความเงียบที่มืดมน แม้แต่จิตสำนึกของเธอก็หายไปจนหมดสิ้น หลังจากผ่านไปชั่วระยะหนึ่ง ทันใดนั้น มีจุดแสงเล็กๆปรากฏขึ้นในทะเลแห่งจิตสำนึกอันมืดมิด ทันทีที่จุดแสงนี้ปรากฏขึ้น มันจมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นแทบจะในทันที ในทะเลแห่งจิตสำนึก มีจุดแสงจำนวนมากปรากฏอย่างลึกลับตอบรับจุดแสงนั้น จุดแสงเหล่านี้เหมือนเซนเล็กๆ บรรจบกันปกคลุมก้นทะเลแห่งจิตสำนึก บทที่ หกพันสองร้อยสาม อิโตะนานาโกะที่หมดสติไป จิตสำนึกพลันฟื้นคืน เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แม้ยังไม่ลืมตา เธอรู้สึกถึงห้องโถงพุทธแห่งนี้เหมือนปรากฏต่อหน้าเธอ ส่วนตนเองเหมือนอยู่ภายนอก มองห้องโถงพุทธนี้จากมุมมองพระเจ้า เธอเห็นได้อย่างชัดเจน ในห้องโถงอาจารย์จิงชิงกำลังมองดูเธอ ในขณะที่สวดพระสูตรเงียบๆ สีหน้ากังวลเล็กน้อย ส่วนตัวเธอยังนั่งขัดสมาธิบนฟูก ไม่เคลื่อนไหวราวกับหุ่นขี้ผึ้ง ในเวลานี้ เธอรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวผิดปกติบนหลังคาห้องโถงพุทธ ทันทีที่ความคิดก่อกำเนิด จิตสำนึกของเธอก็ไปถึงหลังคาที่ปั่นป่วนผิดปกติในทันที เธอเห็นตุ๊กแกตัวหนึ่งย่องเข้าใกล้แมลงวันด้วยความระมัดระวัง ทันใดนั้น ตุ๊กแกยืดตัวออกทันที แลบลิ้นออกมาฉกแมลงวันเข้าปากด้วยความรวดเร็วมาก ในขณะนี้ อิโตะนานาโกะยังได้ยินเสียงตุ๊กแกกลืนแมลงวันเข้าไปในท้องอย่างชัดเจน จากนั้นเธอก็รู้สึกถึงเสียงกรอบแกรบเบาๆอีกครั้ง เร็วเท่าความคิด เธอมาถึงมุมห้องโถงพุทธ เห็นมดเดินเรียงกันเป็นแถว ความรู้สึกยอดเยี่ยมนี้ทำให้นานาโกะรู้สึกประหลาดใจ เธออดคิดไม่ได้ ต้องการให้จิตสำนึกของเธอออกจากห้องโถงพุทธนี้ แต่จิตสำนึกของเธอไม่เป็นไปตามใจปรารถนา ในขณะที่เธอรู้สึกสงสัย พลันรู้สึกปวดแปลบอย่างรุนแรงในหัวของเธอ จากนั้นมุมมองพระเจ้าก็หายไปอย่างสมบูรณ์ ช่วงเวลาต่อมาเธอลืมตาขึ้น จิตสำนึกของเธอกลับสู่ร่างตัวเอง แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแตกต่างจากความล้มเหลวครั้งก่อน ตื่นขึ้นครั้งนี้ นานาโกะรู้สึกสดชื่นและสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเห็นเธอลืมตา อาจารย์จิงชิงถอนหายใจด้วยความโล่งอก พูดโดยไม่รู้ตัว ครั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาอยู่ในวิปัสสนานานกว่าสิบนาที นานกว่าครั้งที่แล้วมาก ไม่ทราบรู้สึกอย่างไร อิโตะนานาโกะตอบตามความจริง รู้สึกเหมือนวิญญาณออกจากร่าง เพียงแต่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นไม่นาน ไม่ทราบว่าเป็นภาพมายาหรือไม่ อาจารย์จิงชิงพยักหน้า วิญญาณออกจากร่าง แท้ที่จริงเป็นการดึงพลังวิญญาณสัมผัสสิ่งรอบข้าง จะบรรลุได้ต่อเมื่อรู้แจ้งสำเร็จเท่านั้น ภิกษุผู้ยากไร้แม้มีพลังวิญญาณ แต่ไม่อาจนำพาออกจากทะเลแห่งจิตสำนึกได้ ไม่มีความสามารถนี้ ผู้มีจิตศรัทธาทดลองสองครั้งติดต่อกัน อาจเหนื่อยเกินไปจนทำให้เกิดภาพมายา นานาโกะพยักหน้าเล็กน้อย ในขณะที่เธอกำลังจะพูดตอบ มีเสียงดังมาจากหลังคากระทันหัน มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเล็กน้อย เธอรีบเงยหน้าขึ้นมอง เห็นตุ๊กแกตัวหนึ่งวิ่งไล่ตามแมงมุม ตุ๊กแกตัวนั้นเหมือนตุ๊กแกตัวที่เธอเพิ่งเห็นจากมุมมองพระเจ้า เธอจ้องมองตุ๊กแกอย่างใกล้ชิด อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ดูเหมือน นี่ไม่ใช่ภาพมายา